สวัสดีค่ะน้องแป้งไฟขายเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะ วันนี้มาเอาใจสาย Honda กันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ เพราะของเราเนี่ยมี City นะคะคันนี้สวยมากจ้ะพี่ๆกับ Honda City หนึ่งจุดห้า V นะคะคันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะพี่ๆจ๋า ผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่านะคะ ถ้าลูกค้าประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยเนาะนี่เดี๋ยววนให้ดูรอบคันเอาเอากล้องไม่ค่อยโฟกัสโอเคมาจากพี่พี่จ๋าสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวรถสีเทาเงินนะคะ กระจังหน้ารังผึ้งค่ะพี่พี่ตัดด้วยโครเมียมเนาะแล้วก็มีโลโก้โครเมียมอยู่ตรงกลางนะคะพี่พี่ค่ะในส่วนของไฟหน้านะคะคันนี้ได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนจ้ะพี่พี่นี่ ล้อแม็กอลลอย two-tone นะคะยางเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วทั้งสี่เส้นนะคะ และได้เป็นไฟเลี้ยวทับทิมค่ะ มือจับ smart keyless นะคะ เดี๋ยวหนูไปเปิดพาไปชมภายในกันก่อนจ้ะพี่ๆจ๋าสำหรับภายในคันนี้นะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีดำค่ะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ ขอบยางเม็ดอาร์คนะคะ หรือตัวสีต่างๆพี่ๆจ๋าอันนี้เลย ใหม่ทุกจุดนะคะ ถึงเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่ไม่เคยน้อยหน้าใครเลยจ้ะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะ ในส่วนของแผงประตูเนี่ย มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ช่องใส่ของมีมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะลำโพงมีให้สองตำแหน่งด้วยกันค่ะ ทั้งดอกใหญ่และดอกจิ๋วนะคะ หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถค่ะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยงัดแงะนะคะ มีรอยแต้มสีเดิมๆจากโรงงานมาให้ด้วยจ้ะพี่ๆสำหรับทางโครงสร้างทางด้านนี้นะคะพี่ๆค่ะสติกเกอร์มอกมีมาให้ครบนะคะนี่ให้ดูหัวน็อตนะ เดี๋ยวแป้งเปิดให้ชมนะคะสำหรับในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะเม็ดอาร์คก็รูกลมคมกริบเลยจ้ะพี่ๆจ๋านี่สวยทุกจุดนะคะ บอกเลยสวยทุกจุดนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งขึ้นไปนั่งด้านบนก่อนนะ ให้ดูนะคะในส่วนของ คอนโซลรถจ้ะพี่ๆคอนโซลคันนี้นะคะ มีปุ่ม Econ มาด้วยนะคะ เป็นปุ่มประหยัดน้ำมันนั่นเองจ้ะพี่ๆจ้ะตัวปรับกระจกนะคะ อยู่ทางด้านขวาเนาะอยู่ติดกันเลยนะคะ มีช่องใส่ของให้ด้วยนี่มีช่องใส่ของด้านล่างให้ด้วยนะคะคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะพี่ๆนี่ลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ ก็จะอยู่ที่พวงมาลัยนะแม่ขอขยับนี่ลดเสียงเพิ่มเสียงก็จะอยู่ที่พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยเนาะ เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้าจากพี่ๆจ๋าถัดมา ในส่วนของ หน้าจอนะคะคันนี้ได้เป็นหน้าจอปุ่มกดค่ะพี่ๆนี่ปุ่ม push start มีมาให้นะคะ อันนี้ปกติแล้วเขาเรียกว่าเป็นตัว ที่ติดโทรศัพท์อะค่ะพี่อ่าอันนี้ถอดออกได้นะคะ หรือว่าเอาที่ติดโทรศัพท์มาติดก็ได้นะคะพี่ๆค่ะในส่วนของระบบแอร์คันนี้ได้เป็นแอร์ manual นะคะพี่ๆค่ะนี่ ช่องด้านล่างนะคะ สามารถ ชาร์จได้นะคะนี่เป็น powerlet นั่นเองนะคะคอนโซลตรงกลางพี่ๆจ๋านี่เลยนะคะ ใส่ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำได้ถึงสองตำแหน่งด้วยกันนะคะ ระบบเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ๆเบรกมือแบบก้านแบบนี้เลยคอนโซลตรงกลาง มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้อีกสองตำแหน่งด้วยกันด้วยนะคะนี่สวยทุกจุดเนาะคันนี้ได้เป็นระบบไฟภายใน warm light นะคะเพดานสีเบจจ้ะพี่ๆจ๋าแล้วก็ไม่มีรอยเจิมใดๆนะคะนี่เพดานสีเบจไม่มีรอยเจิมใดๆเนาะ ที่บังแดดมีให้สองตำแหน่งด้วยกันค่ะทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะคะมีกระจกมาให้ด้วยจ้ะพี่ๆตัวเบาะกันบ้างนะคะในส่วนของตัวเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะสภาพสวยกริบทุกจุดเนาะสภาพสวยกริบทุกจุดเลยพี่ๆขามาค่ะน้องแป้งพาไปชมสำหรับห้องเก็บ ไม่ใช่ห้องเก็บสิ น้องแป้งพาไปชมในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะอ่ะนี่เริ่มจากแผงประตูกันก่อนนะคะพี่ๆนี่ตัวซีลต่างๆนะคะพี่ๆขาขอบยางเม็ดอาร์คปุ่มล็อกนะคะนี่ ปุ่มล็อกเด็ก นะคะพี่ๆจ๋าอ่ะแล้วก็โซนด้านล่างนะคะให้ดูทุกจุดเลยนะน้องแป้งให้ดูทุกจุดเลยเพื่อเป็นการตัดสินใจในการซื้อนะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้นะคะเราขายออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถได้นะจ๊ะพี่ๆนี่ อยากดูจุดไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสำหรับคันนี้นะคะด้านหลังของเขาก็มาพร้อมกับเบาะผ้าเช่นกันนะคะหัวหมอนสาย belt ISOFIX สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ค่ะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะคะด้านหลังมีมือจับมาให้ด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่เลยนะคะถัดมา มาดูในส่วนของชุดแต่งด้านหลังกันบ้างนะคะว่าคันนี้ได้อะไรบ้างเนาะคันนี้ได้เป็นกระจกหลังไล่ฝ้าค่ะพี่ๆนี่ Honda City นะคะเป็นเครื่อง i-VTEC นั่นเองมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีกสองตำแหน่งด้วยกันนะคะ เปิดไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันต่อจ้ะพี่ๆสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะคะคันนี้ก็กว้างเหมือนกันนะนี่กว้างเอาเรื่องนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยด้านบนนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างเนาะ ของของเรานะคะพี่ๆค่ะได้มีการตรวจเช็คโครงสร้างแล้วก็อะไหล่รถจากบริษัทชีเชอร์นะคะสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดด้วยกันค่ะทางบริษัทก็รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะรับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไมล์แท้เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะไม่มีตัดต่อสวมสร้างหรือว่าติดแก๊สนะคะถ้าตรวจพบเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะมาดูฝั่งผู้โดยสารกันบ้างค่ะพี่ๆนี่แผงประตูของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นแมทอาร์คตัวซีลนะคะรอยแต้มสีเดิมๆจากโรงงานนะคะขอบยางต่างๆพี่ๆจ๋าบอกเลยว่าสภาพสวยเดิมทุกจุดนะคะได้เป็นกระจกแท้เดิมนะคะแผงประตูเหมือนกันเลยค่ะพี่ๆที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะช่องใส่ของลำโพงมีให้ถึงสองตำแหน่งด้วยกันหัวน็อตทางด้านนี้กันบ้างนะคะนี่เลยสีเดียวกับตัวรถค่ะพี่ๆจ๋าไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะแถมยังมีรอยแต้มสีมาให้ด้วยนะคะเดิมๆจากโรงงานทุกจุดในส่วนของตัวโมเดลนะคะพี่ๆค่ะสามารถตรวจเช็คได้นะคะแท้เดิมพี่ๆจ๋าไม่มีย้อมแมวใดๆนะนี่ให้ดูให้ดูหัวน็อตนะคะด้านในนะคะพี่ๆค่ะนี่ มีช่างเข้ามาดูให้แล้วนะคะช่างบอกว่ารถสวยมากค่ะแต่ลูกค้า แต่ลูกค้าเอกสารไม่ได้นะคะไปไม่ได้เนาะก็เลยแบบไม่ได้น้องคันนี้ไปนะคะนี่ หัวน็อตนะคะฝั่ง ผู้โดยสารนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่เลยบอกเลยนะว่าคันนี้มันสวยมากพี่ๆนี่แล้วใหม่ทุกจุดเลยนะคะนี่กุญแจสำรองนะคะมีให้ถึงสองดอกด้วยกันเนาะในส่วนของตัวกุญแจนะคะนี่เลยพี่ๆจ๋าสวยทุกจุดนะคะ มาค่ะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยสำหรับคันนี้ เปิดฝากระโปรงมาเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่ๆจ๋าให้ชมหัวน็อตที่ฝากระโปรงกันก่อนนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยงัดแงะนะคะ ตัวซีลต่างๆที่ฝากระโปรงนะคะ หรือสติกเกอร์นะพี่ๆนี่มีมาให้ครบเลยนะ นี่เลยนะคะมอกก็มีมาให้นะจ๊ะพี่ๆมอกก็มีมาให้นะคะ ให้เลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ ที่แก้มด้านซ้ายนะคะพี่ๆขาอ่ะหัวน็อตต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นเบ้าโช้คนี่สภาพเดิมทุกจุดนะคะ สภาพเดิมทุกจุดเลยตัวซีลนะคะพี่ๆขาหัวน็อตทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็แก้มนะคะคาน แต่ละจุด พี่ๆค่ะ พี่ๆสามารถพาช่างเข้ามาดูรถได้นะคะ ถ้าอยู่พื้นที่ใกล้เคียงสามารถพาช่างเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะคันนี้ใช้เป็นเครื่อง i v Tech นั่นเองนะคะ ของ Honda ค่ะพี่ๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ห้องเครื่องของเราก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆช่างนะคะ คอยตรวจเช็คให้ก่อนที่พี่ๆจะนำรถออกจากทางร้านเราไปนะคะ กว่า สามสิบ รายการด้วยกันเนาะของเรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองค่ะพี่ๆทางพี่ๆช่างนะคะเขาก็จะเอารถขึ้นลิฟต์นะคะตรวจเช็คช่วงล่างของตัวรถค่ะมีเปลี่ยนยางนะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ติดฟิล์มทำสปานะคะ ครบจบในที่เดียวจากพี่ๆจ๋าเพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ของเราเนี่ยมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันนะคะ สาขาใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกค่ะ สาขาที่ สอง อยู่ทางไปสนามบินนะคะ เยื้องกับมหาวิทยาลัยตาปีเก่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือสาขาที่น้องแป้งยืนไลฟ์อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ส่วนสาขาที่สามนะคะ อยู่ที่สี่แยกไฟแดงตาปานพี่ๆสะดวกพื้นที่ไหนสามารถแวะเข้ามาชมรถกันก่อนได้เลยนะคะ ของเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เปิดเวลา แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกานะคะ สะดวกวันไหนก็เข้ามาโทรหาน้องแป้งได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์ นะคะพี่ๆเบอร์นี้สามารถแอดบ้านเขียวได้ด้วยนะ หรือถ้าพี่ๆอยากติดตามช่องทางอื่นของน้องแป้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงบ้านฟ้าเพจบ้านฟ้าหรือว่าต่อๆพี่ๆ search คำว่าน้องแป้งเสรีไทยรถสวยได้เลยนะคะน้องแป้งอัปเดตให้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้องแป้งปิดฝากระโปรงกันก่อนนะคะ แล้วเรามาคุยเรื่องโปรโมชั่นกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าถามว่าซื้อรถกับน้องแป้งได้อะไรบ้าง พี่ๆจ๋ารับไปเลยค่ะ ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ ขับรถฟรี เก้าสิบ วันมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยค่ะ มีในส่วนของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะ ขัดเคลือบสีใหม่ฟรีให้ทั้งคัน มีบริการฉุกเฉินบนท้องถนนให้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะน้ำมันหมดลืมกุญแจไว้ในรถยางอะไหล่มีปัญหาแบตเตอรี่เสื่อมพี่ๆสามารถเรียกรถยกรถสไลด์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับพี่ๆคนใดที่อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถของเราได้นะคะ ของเรามีไฟแนนซ์นะคะพี่ๆค่ะ จัดให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ของเรารับจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศ และส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน เพราะฉะนั้นพี่ๆจ๋ารีบจับรีบจองกันเข้ามานะคะ คันนี้ก็เป็น Honda City หนึ่งจุด ห้า V ปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อน หกพัน กว่าตลอดอายุสัญญามีไฟแนนซ์รองรับให้ถึงแปดไฟแนนซ์ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆจ๋าถ้าอยากได้โทรหาน้องแป้งได้เลยเนาะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์ เบอร์นี้ติดต่อได้ตลอดค่ะพี่ๆแอดบ้านเขียวมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือรายละเอียดต่างๆได้เลยนะคะในส่วนของตัวเอกสารนะคะพี่ๆค่ะก็ขึ้นอยู่กับอาชีพของผู้ซื้อนะคะไม่ว่าพี่จะทำอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้นะคะขอแค่มีเอกสารที่มารายได้ชัดเจนนะคะอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะไม่เกิน หกสิบห้า ปีนะคะรวมผ่อนแล้วไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีถึงสามารถออกรถได้นะคะไม่ว่าจะอาชีพ ทำสวนนะคะพี่ๆค่ะรับจ้างตัดปาล์มนะคะแทงปาล์มหรือรับจ้างรับเหมาต่างๆนะคะพี่ๆค่ะค้าขายก็แล้วแต่นะคะก็สามารถออกรถได้ยิ่งเป็นพนักงานข้าราชการนะคะพนักงานบริษัทก็ยิ่งออกรถง่ายนะคะชาวสวนยื่นแค่เอกสารสิทธิ์อย่างเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นโฉนดนะคะสปกนสสามทบห้าก็แล้วแต่นะคะก็สามารถซื้อรถได้แล้วเพราะฉะนั้นพี่ๆจ๋าถ้าสนใจโทรหาน้องแป้งได้เลยค่ะศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์นะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศและส่งรถให้ถึงหน้าบ้านค่ะพี่ๆเอกสารไม่ยุ่งยากและอนุมัติไว้ด้วยนะคะน้องแป้งอยู่ที่เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะถ้าสะดวกก็มาเจอกันได้นะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ